ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปของเรานะคะ ตอนนี้มีผู้ติดตามแล้ว สี่ร้อยหกสิบแปด ท่านนะคะ และใน TikTok อีก สองร้อย กว่าท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามคลิปของเรานะคะ นี่ค่ะ พริกจินดานะคะ ที่เรา ตำกับข้าวแล้วมาโรยนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นเป็นต้นใหญ่นะคะ นี่ค่ะ มี มีลูกทั้งสองต้นเลยนะคะ นะคะ นี่ค่ะ วอเตอร์เคสนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะมาให้ชมนะคะ ต้น มะนาวยักษ์ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็ขนุนนะคะ วอเตอร์เกตด่างและไม่ด่างนะคะ อันนี้กิมจูช่ายนะคะ มีขึ้นช่ายแซมนะคะ ก็มีโหระพาใบกะเพรานะคะ ใบมันนะคะ นี่ค่ะ ผักกินเองค่ะ นี่คือต้นอ่อนนะคะ สามารถทานได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ นี่คือเก๊กฮวยออกรอบสองนะคะ นี่ค่ะ เดือนนี้ อันนี้ก็พริกนะคะ อันนี้ก็ ต้นเคลนะคะ ใบเขียวนะ ใบหยิกเขียว ไดโนเคล ไดโนเคล ไดโนเสาร์ ลารัส ลีรัสเซียนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ไดโนเคล อันนี้ได้ปรุงแปลงใหม่นะคะ นี่ค่ะ ได้เอาต้นถั่วออกนะคะ ถั่วพุ่มนะคะ ก็ มีทั้ง Leading Blue Scarlet Kale นะคะ Dino Kale ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและ Subscribe นะคะ เผื่อเรามีคลิปใหม่ๆท่านจะได้มองเห็นเป็นคนแรกค่ะ